คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้เห็นว่ามีอุปกรณ์การโกงที่สามารถใช้ในการสอบได้เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนทุจริตการสอบแต่อย่างใด แล้วรวบรวมมาเพื่อให้รู้ทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเน้นย้ำว่าควรมีการตรวจสอบมากยิ่งขึ้น การสอบถือว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคนต้องเจอ เพราะมันถือว่าเป็นการวัดระดับความรู้ในสิ่งนั้นๆ หลายคนอ่านหนังสืออย่างหนักเพื่อให้ได้คะแนนสอบสูงๆ ทำให้ผลสอบออกมาดี จนสามารถเข้าไปในที่ต่างๆที่มีการทดสอบความรู้ได้ แต่มีอีกหลายคนพยายามทุจริตด้วยวิธีต่างๆ บางคนก็ถูกจับได้จนต้องถูกตัดสินและหมดอนาคต แต่ยังไงก็ตามยังคงมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเข้าไปในองค์กรใหญ่ๆ หรือสถานศึกษาชื่อดังโดยใช้วิธีที่ไม่น่าชื่นชม ในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีวิธีการโกงที่แตกต่างออกจากกันไป และในสมัยนี้เทคโนโลยีได้ก้าวไกลไปมาก ทำให้มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ ที่ซ่อนความพิเศษเอาไว้มากมาย ทำให้อุปกรณ์หรือเครื่องมือเหล่านี้ คือหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ในการทุจริตการสอบ ซึ่งคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับชม 12 เครื่องมือโกงข้อสอบที่มีวางขายอยู่บนอินเทอร์เน็ต บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้นเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ 1. ปากกากระดาษโพย แม้ว่าภายนอกมันจะเหมือนปากกาทั่วๆไป แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ มันคือปากกาที่ซุกซ่อนม้วนกระดาษเอาไว้ด้านใน แถบที่ดูธรรมดาเหมือนเป็นแค่เพียงดีไซน์สวยๆของปากกา กลับมีม้วนกระดาษที่สามารถกางออกมาได้ รวมถึงสามารถดึงกลับไปได้อย่างอัตโนมัติ ซึ่งกระดาษที่เห็นนั้น เพียงแค่เอาโพยจดเข้าไปและติดเทป เพียงเท่านี้โพยที่จดมาก็สามารถเอาออกมาได้ทุกเมื่อ ทำให้เห็นว่าแค่ปากกาเล็กๆ ก็สามารถซ่อนกระดาษได้ หากมันมีพื้นที่น้อยเกินไป ก็แค่เพียงใช้หลายๆแท่งเท่านั้นเอง เครื่องคิดเลขชนิดพิเศษ ภายนอกที่ดูเหมือนเครื่องคิดเลขที่มีเครื่องมือมากมาย เพื่อใช้สอบเกี่ยวกับการคำนวณขั้นสูงโดยเฉพาะ มันสามารถใช้คำนวณแบบที่เครื่องคิดเลขธรรมดาทำได้ แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้น มันซ่อนคุณสมบัติลับเอาไว้มากมาย มันสามารถเก็บได้ทั้งโน้ตตัวอักษร รูปภาพ วิดีโอ แถมยังบันทึกเสียงได้อีก เรียกง่ายๆว่าครบครันทุกฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งหน้าจอก็ใหญ่มองได้ไม่ยาก ซูมเข้าซูมออกได้อย่างใจ สามารถตั้งให้โน้ตเลื่อนโดยอัตโนมัติได้อีก ยังไงก็ตาม มันยังมีปุ่มฉุกเฉิน เมื่อกดไปแล้วจะกลับมาที่หน้าว่างเปล่า รวมถึงมีระบบที่จำเป็นต้องปลดล็อกก่อนใช้งานฟังก์ชันลับต่างๆอีกด้วย นาฬิกาตัวหนังสือล่องหนและแว่นชนิดพิเศษ นาฬิกาที่เหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรขึ้นบนหน้าจอ บางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าพังซะด้วยซ้ำ ไม่ว่าใครจะมองยังไงก็ไม่มีทางเห็นอะไรบนหน้าจอเลย แต่ความจริงแล้วนาฬิกาชนิดนี้มีตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ต้องใส่แว่นชนิดพิเศษเท่านั้น ซึ่งแว่นนี้สามารถมองเห็นตัวหนังสือบนนาฬิกาได้ เพียงแค่ซิงค์มันเข้ากับคอมพิวเตอร์ และบรรจุตัวอักษรลงไป ดังนั้นนาฬิกาชนิดนี้จึงตรวจสอบได้ยาก เพราะมันแทบไม่จำเป็นต้องกังวลเวลาใครเดินผ่านมาเลย เพราะไม่ว่ายังไงก็ไม่มีใครสามารถมองเห็นมันได้ นอกจากพวกเขาจะมีแว่นแบบนี้เช่นเดียวกัน Smartphone Controller เครื่องมือที่สามารถควบคุมมือถือสมาร์ทโฟนผ่านปุ่มเล็กๆ หลังจากมีแอปพลิเคชันก็สามารถใช้งานคู่กับเครื่อง controller ได้ ซึ่งมันมีสายคล้องเข้ากับลำตัว เวลาใช้เพียงแค่ใส่เข้าไปในเสื้อและกดใช้งาน ซึ่งสินค้านี้ขายคู่กับฟิล์มหน้าจอที่ป้องกันการสอดแนมแบบ anti-spy ซึ่งหากไม่ได้มองมุมตรงแล้ว ยากที่จะมองเห็น ยังไงก็ตาม นอกจากมีระบบป้องกัน anti-spy แล้ว ยังมีฟังก์ชันปุ่มกดฉุกเฉิน เมื่อเวลากดปุ่มฉุกเฉิน หน้าจอก็จะดับลงทันที และตอบสนองค่อนข้างไวอีกด้วย นับว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้ไม่ยากนัก ปากกาลำแสง UV และหมึกล่องหน ปากกานี้ภายนอกอาจจะดูเหมือนปากกาทั่วไป แต่หากเราเขียนมันบนกระดาษ หรือที่ใดๆก็ตาม แม้ว่าจะมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ความจริงแล้วมันจำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันพิเศษของปากกา คือลำแสง UV ที่ส่องให้เห็นสีของหมึกที่เขียนลงไป นอกจากกระดาษแล้วยังสามารถใช้แกล้งเพื่อนๆได้อีกด้วย หากมีแสงไฟส่องผ่านมา ก็จะเห็นสิ่งที่เขียนลงไปอย่างชัดเจน ดังนั้นแทบจะไม่ต้องกังวลเลยว่า คนอื่นจะเห็นสิ่งที่เขียนลงไป นอกจากจะใช้แสงไฟส่องมัน แว่นตาอัจฉริยะ แว่นที่รูปทรงดูธรรมดา แต่มีฟังก์ชันที่ไม่ธรรมดา ในขณะที่หูฟังปกติต้องเสียบเข้าไปในรูหู แต่แว่นตานี้สามารถสั่นกระดูกนำเสียงเข้าไปในประสาทการได้ยินโดยตรง ทำให้มันได้ยินเสียงจากรอบข้างได้ด้วย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กับหูฟังแบบไม่ต้องเสียบหู ที่หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นมาก่อน การใช้งานง่าย เพียงแค่สัมผัสเพื่อสั่งการใช้งาน น้ำหนักของมันก็เบาเพียงแค่ 28 กรัมเท่านั้น มีฟังก์ชันบลูทูธเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือมือถือ เพื่อที่จะสั่งการผ่านแว่นตาได้ เพียงแค่ตั้งค่า ไม่ว่าจะคุยโทรศัพท์ จะถ่ายรูป หรือฟังก์ชันอื่นๆในมือถือก็สามารถทำได้เช่นกัน ซึ่งความสามารถของมันไม่ได้ใช้เพื่อโกงข้อสอบเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะประโยชน์ของมันมีมากมาย แล้วแต่จุดประสงค์ของการใช้งาน แต่หากในห้องสอบมีคนที่ขยับแว่นบ่อยๆ มันก็เป็นที่น่าสงสัยว่า พวกเขาอาจจะใช้แว่นตาอัจฉริยะแบบนี้ก็เป็นได้ นาฬิกาซ่อนฟังก์ชัน นาฬิกาที่มีรูปลักษณ์แบบเรียบๆ แต่ความจริงแล้วมันสามารถเก็บไฟล์ตัวอักษร ไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูป ไฟล์เสียง ซึ่งมีความจุมากถึง4 กิกะไบต์ หน้าจอสีดำกับตัวหนังสือสีขาวที่ตัดกัน ทำให้ตัวอักษรนั้นง่ายต่อการมองเห็น ตัวหนังสือที่มากมายสามารถตั้งระบบให้เลื่อนแบบอัตโนมัติได้ เมื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ก็สามารถนำไฟล์เท็กซ์ใส่ลงไปเพื่ออ่านและใช้งาน และหากมีคนสังเกตว่ามีอะไรผิดแปลกกับนาฬิกาเรือนนี้ แน่นอนว่าเขาจะต้องตรวจสอบ แต่เมื่อกดปุ่มฉุกเฉิน นาฬิกาเรือนนี้จะทำการเปลี่ยนแปลงเป็นหน้าจอแสดงเวลา แน่นอนว่าคนที่ไม่รู้จักนาฬิกานี้ ไม่ว่าจะเอาไปกดยังไง ก็ยากต่อการปลดล็อกฟังก์ชันลับได้ เพราะไม่ใช่เพียงแค่กด 2-3 ปุ่มจึงจะปลดล็อกได้ รวมถึงมันสามารถลบไฟล์ได้ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที ยังไงก็ตาม มันยังมีฟังก์ชันที่สามารถบันทึกเสียง และเชื่อมต่อกับหูฟังแบบไวเลสทำให้สามารถฟังเสียงที่บันทึกได้อย่างง่ายดาย ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ยากต่อการตรวจสอบเป็นอย่างมาก เครื่องคิดเลขรหัสลับ นี่เหมือนกับเครื่องคิดเลขแบบธรรมดาที่ดูจะไม่น่ามีอะไรซ่อนอยู่ หากเทียบกับดีไซน์ที่ดูไม่ทันสมัยมากนัก แต่ด้วยความไม่ทันสมัยของมัน อาจจะตบตาใครหลายๆคนก็ได้ สิ่งที่ไม่ธรรมดาคือสามารถเซฟตัวอักษรเป็นแบบไฟล์เทคแล้วอ่านออกมาได้อย่างง่ายดายเพียงแค่เปิดมัน นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันเฉพาะที่สามารถแชทได้แบบง่ายดายผ่านมือถือ โดยเชื่อมต่อมือถือเข้ากับเครื่องคิดเลขเครื่องนี้ และเปิดแอปพลิเคชันขึ้น ทำให้มันสามารถส่งคำถามและคำตอบกันได้แบบสบายๆ นอกจากนี้ยังสามารถส่งข้อความที่ต้องการไปให้เครื่องคิดเลขแบบเดียวกันได้ด้วย ในขณะที่นักเรียนกดเครื่องคิดเลขกันแบบเอาจริงเอาจัง หนึ่งในนั้นอาจจะกำลังแชทไปหาบุคคลภายนอกอยู่ก็ได้ หูฟังไวเลสขนาดจิ๋ว เครื่องรับสัญญาณที่ห้อยอยู่กับสายคล้องคอ ซึ่งมันสามารถรับเสียงได้ หากใครไม่ทันสังเกตก็รับรองว่าไม่ได้เห็นแน่ๆ เครื่องรับสัญญาณนี้จะมาควบคู่กับหูฟังขนาดเล็กจิ๋วที่เสียบเข้าไปในรูหูและแทบมองไม่เห็น หากอีกฝ่ายพูดมาผ่านโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อแล้ว ก็จะได้รับเสียงผ่านหูฟังอย่างชัดเจน ทำให้นี่คืออีกหนึ่งเครื่องมือที่แทบมองไม่เห็นเลย หากไม่มีการตรวจสอบอย่างละเอียด แหวนอัจฉริยะ แหวนดีไซน์สวยงามที่สวมเข้ากับนิ้ว หากมองไกลๆ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นจุดสังเกตมากนัก แต่หากมองไปใกล้ๆแล้ว ก็จะเห็นรูเล็กๆ ซึ่งรูนั้นมีลำโพงขนาดจิ๋วที่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธของโทรศัพท์ ซึ่งฟังก์ชันพิเศษของมันสามารถพูดและฟังผ่านแหวนวงนี้ได้ แต่ยังไงก็ตาม ประโยชน์ของมันไม่ได้มีไว้สำหรับการโกงข้อสอบเป็นหลัก แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกมากกว่า มันสามารถใช้งานโอนถ่ายข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ รวมถึงแจ้งเตือนเมื่อลืมมือถือ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นับว่าเป็นประโยชน์แท้จริงของมัน ซองใส่เครื่องเขียนแบบพิเศษ ซองใส่เครื่องเขียนที่ดูเหมือนว่าเป็นซองแบบใส ความจริงแล้วมันมีรูปปากกาและเครื่องเขียนต่างๆไว้ให้ดูต่างหน้า แต่จะมีด้านหนึ่งที่เป็นแบบใส ซึ่งวิธีใช้ก็จะหันด้านใสเข้าหาตัวเอง ซึ่งมันสามารถซ่อนกระดาษโพยไว้ได้อย่างง่ายดาย และหากมีผู้คุมสอบเดินผ่านมา พวกเขาก็จะคว่ำด้านใสลงไปที่โต๊ะเท่านั้นเอง ปากกา Super Pen ปากกาที่มีขนาดเท่ากับปากกาทั่วๆไป แต่ความสามารถพิเศษก็คือ สามารถแสดงผลตัวอักษรให้อ่านได้ เพียงแค่เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วถ่ายโอนไฟล์ text เข้ามา ซึ่งตัวอักษรก็สามารถทำให้เลื่อนลงแบบไม่ต้องกดอีกด้วย ทำให้สะดวกต่อการใช้งานเป็นอย่างมาก มีปุ่มปิดเปิดแบบฉับไว ทำให้หน้าจอดับลงอย่างรวดเร็ว และจำเป็นต้องกดหลายปุ่มเพื่อปลดล็อกฟังก์ชันลับ ทำให้มันสามารถหลบซ่อนผู้ที่กำลังจับผิดได้ และทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ที่อาจจะใช้ในการโกงข้อสอบ เราจะเห็นว่ายุคสมัยก่อน การโกงข้อสอบอาจจะใช้วิธีที่ซุกซ่อนไว้ตามส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ในสมัยนี้เทคโนโลยีได้ก้าวไกลไปเกินกว่าที่เราจะคาดเดา ไม่แน่ว่าคนที่คุณเคยรู้จักในสมัยเรียนหรือทำงานด้วยกัน อาจจะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นได้ รวมถึงอาจจะมีอุปกรณ์อีกหลายๆอย่าง ที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนอีกด้วย หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ